ไหนล่ะเห็นมันหรือบ่ลูก
ตอนนี้แบกมาพอเขาสิบ่ตายแต่ว่าแพงตาเป้านี่แล้ว
ไปจัดการมัน
มันเคยกูนับหาคักแต่ลูก ขายหน้าขายตาแล่นออกมาหาเขา
แม่คำมี
มึงอยู่เลยนะบอกคุณท่าน มึงสิพาลูกกูไปใส่เหรอมานี่เลยแพ่ตามานี่
ตา
มานี่ มึงเป็นอย่างคือลืนแม่
ตา ตา อย่าเหยียดแพงตานะแม่คำมี
มันต้องมาอยู่ มึงเป็นอย่างคือตัวแม่มึงเป็นอย่างคือตัวแม่มึงอีลูกก็มักดีมึงหักเขาหลายมึงมักคนพอทำนี่สิเหรอ
ให้มันบอกว่าฟัง
มึงคือกันบอกบุญท่าน กูบอกมึงหลายเทื่อนแล้วมันบอกว่ายังไม่ยุ่งกับลูกกู
ผมนะครับแม่คำมี
มึงเป็นอย่างว่าอยู่สมเผาสมพงเจ้าของ มึงเป็นไผลูกกูเป็นไผเอาขวานมาพ่อดิ
ขามาโหลดไหม
อย่าเหยียดผมตัวแม่คำมี
มึงเป็นกามึงเป็นกาลูกกูเป็นหงส์มึงเข้าใจปะ
ขาไม่ได้ขายนั่นน่ะ
น้ำหนาจะมึงมีปัญญาเลี้ยงลูกกูบอกบอกคุณท่านเหรอ กูสิบอกให้มึงตาแจ้งเด้อ
ไหนแม่
กูสิให้แพงตาแต่งงานกับเสียแพงมึงเห็นบ่เหรอ
แต่งงานกับเสียเฮงจะได้แม่ผมกับแพงตาหักกันแพงกันมาจะโดนเลยได้แม่อย่าเหตุแบบนี้ทำไมครับนี่
แม่มึงห้ามลูกสาวกูจนมึงตายกูก็บ่ให้มึงเอา
ขอร้องแล้วครับแม่
ขามาโหลด
เออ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 
จนแล้วก็เตรียมตัว
ซอยนะพี่น้อง
แม่คำมี่ใจจะมาตีมาขากันจังสี่บาทที่นี่นะเสร็จละยา
เก่งเลย
สูมาละเต้
เกิดอีหยังขึ้นมันเกิดอีหยังขึ้น ฮะ บุกลุกปะคะบุกลุกปะคะที่ไผที่มันนะคะ
เกิดอีหยังคืนมึงถามลูกชายมึงเบิ่ง มันสิพาลูกกูหนีมึงเห็นบ่
ถ้าไปใส่ก่อนครับมี่ฮะ
มันสิพาลูกสาวกูหนี
โอ้ยพี่น้องปองไปเมื่อมาซอยกันหน่อยนี้แล้วเบิ่งหนังหนาลูกเจ้าของแต่ละคนเนี่ยอุ้ยคือสิว่าตรงงานไปกลัวเป็นกระปั่นทั้งไต
มึงก็บ่ต้องมาเว้าดอกอีบุญเสือน ลูกชายมึงกูก็บ่เอามาเป็นลูกเขยดอกทุกขี่ทุกขี่ยาก
ขี้ทุกข์ขี้ยากพะนะคำมีเอ้ยคันว่าเป็นคนรวยแล้วให้พี่ทุกสันจะได้ว่าเสียงอื่นคนทั้งบ้านเพราะเราเป็นคนรวยนี่ให้ดวงดีหลงบ่าวคันคนถูกประบอมสิเสียหน้าเสียหลังได้อีจอยโย อีคนลืมตัวอีว่าลืมตีนอีคนมีเงินลืมสัตว์มีอำนาจลืมเจ้าของตี
มึงจมพ่อแล้วบ่มึงเบาพ่อไป
พ่อพ่อ
คันมึงเบาพ่อแล้วพาลูกมึงหนีฆ่าลูกมึงหนี
พี่น้องพี่น้องบุรีรัมย์พี่น้องกูเบิดนี่พี่น้องกูเบิดนี่อีคำมี
ไม่หยังอีบุญคืน
มึงว่าแบบนี้มึงมึงอยากมีเรื่องออกจากปากไหมบอก
เออ
โอ้ย กูละนายผู้เฒ่าสองคนนี่เถียงกันขันอยู่บ้านคอยนี่เขาข้อขาข้อกันตายเลยเด้อ่ะเอาแจ็คซี่ขันเก่งหลายให้เหยียบเสียอีกก้อนผู้นั้นเก่ง
กูนี่เก่งดูเขามึงเก่งมา
มึงบอกเก่งตัวเอ็มสิบหกกูดอกเอียนนี่
เอาสู้เขา
ว้าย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 
พอแล้วที่หก มาแม่
เป็น
สู้เขา เอาแล้วเก่งหลาย มา
ไปเมียบ้านเมียเมียเมีย
น้อยน้อย แม่เก็บขาแม่เก็บขา
มาเมื่อ มาอีไหนสิมาเขามา แรงหลายทีแรงหลายทีอีนี่น้อยหัว
ไอ้ว่าพวกไฟเมียไงเอา
ไปแม่
เก็บขา
ไปแม่กูสิเหยียบมันนี่มา
แม่จะค่อยเก่ง
เอามันตายแล้วกูนี่
โอ้ ถ้าโทรมาเอากันนี้ไว้แท้
พี่น้อง อันนี้บออันนี้บอเขาว่าคนลืมตัวคนเจ็บคนละน้อย
โอ้ มันว่าเจ็บเหรอยาแต่มันสูนเสียงแต่ยังไม่เถียงเขากับว่าสู่ยากระไดอันก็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 ได้เขาดีดีแต่ว่าพระเจ้านั่นมาสูกลูกไผ่ใส่โอ้
ยาปวดหัวเขา
ย
พี่น้องล่ะพี่น้องน่ะพวกขึ้นมาซอยพี่น้องบุรีรัมย์ทรยศตัว
ยาบ่ต้องไปโทษเพื่อนดอกโทษลูกไส้เจ้าหาแน่สิพาเขาหนีอีหลีสติเอา
ฮะ อ้าว ไปลูกเมียเฮียนบอกเขา
เจ้าเว้าเลยน้องไส้เจ้าเป็นจังเสียนั่น